ได้สงวนความเห็นในมาตราสี่ภาพรวมเนี่ยนะคะไว้ว่าจะขอให้มีการปรับลดงบประมาณเพิ่มอีก ห้าหมื่น ล้านบาทนะคะเหลือ สามล้านเจ็ดแสนสามหมื่นหกร้อย ล้านบาทค่ะท่านประธานซึ่งไม่ใช่เรื่องปกติค่ะที่เราจะอยากที่จะตัดลดงบประมาณเพิ่มในยามที่ประเทศอาจจะกำลังเผชิญกับวิกฤตคู่นะคะหรือว่า Twin Crisis ทั้งทางด้านเศรษฐกิจแล้วก็การปะทะใน ในเขตชายแดน ซึ่งเราก็หวังว่าวิกฤตหลังนี้นะคะน่าจะจบในเร็ววันไม่ได้ยืดเยื้อไปจนถึงปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ค่ะ แต่วิกฤตแรกค่ะมันทำให้เรามาถึงจุดที่ดิฉันต้องขอปรับลดงบประมาณลง ห้าหมื่น ล้านบาทเพื่อเป็นการเก็บกระสุนไว้ใช้ในยามจำเป็น อีกสามวันข้างหน้าค่ะท่านประธานและสมาชิกนะคะเพื่อนสมาชิกก็คงจะได้รับฟังว่ามันมีรายการอะไรบ้างมันมีประเด็นใดบ้างของงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ที่ได้จัดทำมาที่ซ้ำซ้อนที่แพงที่ไม่จำเป็น ที่จำเป็นจะต้องมีการตัดลดรีดไขมันออกต้องชะลอต้องเลื่อนออกไปก่อนต้องจัดลำดับความสำคัญกันใหม่นะคะ แต่นั่นคือเหตุผลทางด้านงบประมาณส่วนดิฉันเองอยากที่จะนำเสนอการเหตุผลในการปรับลดงบประมาณที่เป็นเหตุผลทางด้านการคลังที่จะขอปรับลดในวันนี้ค่ะท่านประธาน จากวิกฤตที่จะเกิดจากสงครามการค้าที่กำลังจะมาถึงนะคะทำให้การคลังของประเทศเนี่ยตกอยู่ในภาวะสามเสี่ยงค่ะ เสี่ยงทั้งทางด้านรายได้รายจ่ายแล้วก็หนี้สาธารณะ ขอสไลด์ที่สองขึ้นเลยนะคะอันนี้นะคะเป็นแนวโน้มเศรษฐกิจที่จัดทำโดยสภาพัฒน์ค่ะและได้มานำเสนอให้กับทางกรรมาธิการได้รับทราบนะคะที่ดิฉันวงเอาไว้ก็คือประมาณการของ จี ดี พี ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะคะว่าจากเดิมที่ในตอนที่มีการจัดทำงบประมาณฉบับนี้ก็คือราวๆปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตอนนั้น จี ดี พี ยังคาดการณ์ว่าจะเติบโตอยู่ที่ สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ล่าสุดค่ะพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ จี ดี พี มีการคาดการณ์ว่าในปี หกเก้า จะเติบโตเพียงแค่ หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ ลดลงมา หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ หลายท่านอาจจะบอกว่าตอนนี้เราทราบอัตราภาษีแล้วนะคะสถานการณ์อาจจะดีขึ้นไม่ค่ะหลายๆสำนักวิจัยนะคะมีการปรับเพิ่ม ประมาณการเศรษฐกิจสำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขึ้นเป็น สองจุดศูนย์ สองจุดสาม สองจุดห้า บ้างแต่ยังไม่มีสำนักวิจัยไหนที่ปรับเพิ่มงบ จี ดี พี สำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เลยทีนี้มาดูที่เสี่ยงแรกก่อนนะคะเสี่ยงที่จะเกิดจากแนวโน้มเศรษฐกิจที่ชะลอตัวลงมากขนาดนี้กับรายได้ค่ะหน้าถัดไปค่ะ ประมาณการรายได้ของปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า นะคะใช้ฐานจาก จี ดี พี ที่ สองจุดแปด นะคะทำให้เมื่อ จี ดี พี ปรับลดลงนะคะก็จะทำให้การจัดเก็บรายได้ ได้เนี่ยลดลงด้วยนะคะจากการประมาณการของสำนักงานเศรษฐกิจการคลังค่ะบอกว่าทุกๆ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่ จี ดี พี ที่เป็น nominal นะคะหรือว่าราคาประจำปีลดลงจะทำให้รายได้จัดเก็บได้ลดลง ศูนย์จุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะดังนั้นเนี่ยถ้าลดถ้า จี ดี พี ลดลง หนึ่งจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็จะทำให้รายได้รัฐบาลจัดเก็บได้ลดลง หนึ่งจุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่เศรษฐกิจที่จะเกิดที่จะชะลอตัวจากสงครามการค้าไม่ได้ส่งผลเฉพาะใน จี ดี พี ของประเทศเราแต่ว่าส่งผลกับ จี ดี พี ทั่วทั่วโลกประเทศของประเทศทั่วโลกค่ะและอีกหนึ่งปัจจัยที่จะทำให้รายได้ที่เราจัดเก็บได้ลดลงก็คือราคาน้ำมันที่จะปรับลดลงด้วยนะคะมีการประมาณการว่าราคาน้ำมันดิบโลกเนี่ยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า จะอยู่ระหว่าง หกสิบถึงหกสิบแปด ดอลลาร์ต่อบาร์เรลเท่านั้นเองนะคะต่างจากที่เคยประมาณการไว้ที่ เจ็ดสิบห้า ดอลลาร์ต่อบาร์เรลซึ่งนั่นจะทำให้เราจัดเก็บรายได้ที่ได้จากภาษีเงินได้ปิโตรเลียมนะคะภาษีมูลค่าเพิ่มจากการนำเข้าน้ำมันลดลงประมาณ ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกันรวมๆแล้วค่ะแค่สองปัจจัยนี้ค่ะน่าจะทำให้รัฐเนี่ยจัดเก็บรายได้ได้พลาดเป้านะคะอาจจะเกือบ หกหมื่นสี่พัน ล้านบาทเลยด้วยกัน ท่านประธานที่เคารพคะนี่เป็นเรื่องใหม่ที่อาจจะเกิดขึ้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เนื่องมาจากความผันผวนของเศรษฐกิจที่เกิดจากสงครามการค้า แต่เรื่องเดิมที่เป็นปัญหาของการจัดเก็บรายได้ของประเทศไทยเนี่ยก็ยังคงอยู่นะคะ หน้าต่อไปค่ะ เรามีปัญหาในเรื่องการจัดเก็บรายได้เข้ารัฐบาลเนี่ยมาอย่างต่อเนื่องยาวนานนะคะเราจัดเก็บ ภาษีได้ประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ซึ่งต่ำกว่าหลายๆประเทศที่เป็นประเทศในกลุ่มเดียวกับประเทศเราปี หกเจ็ด นะคะรายได้จากภาษีเนี่ยจัดเก็บตกเป้าไปเกือบเกือบ แปดหมื่น ล้านบาทนะคะแต่แต่ในท้ายที่สุดเนี่ยสามารถที่จะปิดหีบได้เพราะว่ามีรายได้พิเศษค่ะมากมายไม่ว่าจะเป็นการให้ปตท.ปันผลก่อนเวลาอันควรนะคะหรือว่าบีบให้กองทุนวายุภักษ์ปันผลเพิ่มเติมและกองสลากเนี่ยก็มีรายได้เพิ่มเติมนะคะแล้วก็สามารถที่จะปันผลได้เพิ่มจะสังเกตว่ารายได้จากรัฐวิสาหกิจในปี หกเจ็ด เนี่ยเพิ่มขึ้นถึง ยี่สิบห้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เรียกได้ว่าเป็น เดอะแบก ค่ะที่ทำให้เราสามารถปิดหีบในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้ ปีต่อมาค่ะปี หกแปด ค่ะสถานการณ์ก็ยังคงเหมือนเดิมนะคะหน้าต่อไปค่ะเราก็มีแนวโน้มที่จะจัดเก็บภาษีตกเป้าอีกเช่นเดียวกันค่ะเฉพาะ เก้า เดือนแรกเนี่ยรายได้ภาษีตกเป้าไปแล้วเกือบ เจ็ดหมื่น ล้านบาท นะคะถ้าเห็นได้ชัดก็คือสรรพสามิตเจ้าเดิมนะคะจากการที่จัดเก็บภาษีรถยนต์ภาษีน้ำมันภาษียาสูบไม่ได้นะคะแต่ที่ไล่ๆมาตามหลังคือกรมสรรพากรค่ะพอเศรษฐกิจตกต่ำก็จะทำให้จัดเก็บภาษีเงินได้ได้ลดลงด้วยเช่นเดียวกันแต่ว่าไม่รู้ว่าปีนี้จะมีเดอะแบกอย่างรัฐวิสาหกิจใดมาช่วยปิดหีบอีกหรือไม่ถ้าไม่มีก็จะเป็นปัญหาทางการคลังต่อไป ต่อมาในปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า ค่ะอย่างที่บอกว่าเรากำลังจะมีปัญหาใหม่มาปัญหาเดิมยังไม่ได้มีการแก้ไขนะคะถึงแม้ว่าจะมีการ มีแผนที่จะมีการปฏิรูปโครงสร้างภาษีนะคะที่จะประกาศในประมาณเดือนกันยายนแต่ตอนนี้เราก็ยังไม่เห็นก็อยากที่จะทราบจากทาง ท่านประธานคณะกรรมาธิการเหมือนกันว่าจะมีแนวทางอย่างไรนะคะหน้าต่อไปค่ะเพราะว่าปัญหาเดิมๆนะคะไม่ว่าจะเป็นการจัดเก็บภาษีรถยนต์ที่มีแนวโน้มลดลงลดลงเรื่อยๆนะคะจากการที่คนไปใช้รถยนต์ไฟฟ้าหรือว่าการจัดเก็บภาษียาสูบที่มีการเปลี่ยนอัตราใหม่แล้วไม่สามารถจะจัดเก็บได้ในเหมือนเดิมอีกต่อไปอันนี้ก็จะเป็นความเสี่ยงสำคัญทางด้านรายได้ที่เราจะต้องเจอในปีหกเก้าค่ะ ต่อมาในความเสี่ยงทางด้านรายจ่ายค่ะอย่างที่ดิฉันเคยอภิปรายในตอนวาระที่หนึ่งไปแล้วหน้าต่อไปนะคะความเสี่ยงด้านรายจ่ายค่ะเมื่อเรากำลังจะต้องเจอกับวิกฤตทางด้านเศรษฐกิจเราจำเป็นที่ต้องมีงบในการพยุงฟื้นฟูกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะแต่ว่าไม่ได้มีการเตรียมการเอาไว้ค่ะงบกลางรายการกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะก็ยังคงอยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน ล้านบาทเท่าเดิมไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงไม่ได้มีการแปรเพิ่มเข้ามาในส่วนนี้ทั้งๆที่ในปีหกแปดที่ไม่มีวิกฤตมีเกือบๆ สองแสน ล้านบาทกองทุน เอฟ ที เอ ที่จะช่วยเหลือเกษตรกรค่ะไม่ได้รับการจัดสรรงบประมาณเลยและไม่ได้มีการแปรยติงบเพิ่มเติมแต่อย่างใดกองทุนส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศค่ะได้งบเพิ่มแค่ห้าล้านบาทซึ่ง แปดร้อยล้านบาทเนี่ยแทบจะทำอะไรไม่ได้ในช่วงที่เกิดวิกฤตค่ะอันนี้ก็จะเป็นความเสี่ยงทางด้านรายจ่ายที่อาจจะมาทำให้กดดันทำให้เราเนี่ยไม่มีงบประมาณเหลือเหลือจ่ายไปใช้ในการที่จะพยุงหรือฟื้นฟูเศรษฐกิจความเสี่ยงด้านสุดท้ายค่ะคือความเสี่ยงด้านหนี้สาธารณะค่ะหนี้สาธารณะกำลังจะชนเพดานแล้วค่ะพื้นที่ทางการคลังของเราเหลือไม่มากแล้วนะคะณปัจจุบันนะคะที่เดือนมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเนี่ยหนี้สาธารณะอาจจะอยู่ที่ หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ซึ่งเราคิดว่าน่าจะพอไหวนะคะแต่สิ้นปีงบปีหกแปดก็จะขึ้นไปอยู่ที่ หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ ในส่วนของสิ้นปีหกเก้านี้นะคะถ้ากู้ตามที่ได้วางแผนไว้หนี้สาธารณะต่อ จี ดี พี จะขึ้นไปถึง หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อันเนื่องมาจากว่า จี ดี พี ของเราที่กำลังถดถอยถดถอยลงเรื่อยๆก็เลยทำให้สัดส่วนหนี้สาธารณะต่อ จี ดี พี กำลังจะชนเพดานในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้แล้วค่ะ จึงเป็นเหตุผลค่ะว่าทำไมเราถึงจะต้องมีการประหยัดงบประมาณในส่วนนี้เพื่อไป สมทบในส่วนหน้าดิฉันคิดว่าแน่นอนแล้วที่เราจำเป็นที่ต้องมีการขยายเพดานหนี้สาธารณะให้เกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี และอาจจะต้องมีการออกพรบเงินกู้หรือพรกเงินกู้อะไรต่างๆเพื่อมาพยุงเศรษฐกิจในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ค่ะ เพราะว่า หน้าต่อไปค่ะ เพราะว่าถ้าดูจากยอดปรับลดของปีหกเก้าเพื่อที่จะเกลี่ยงบประมาณใหม่ไปใช้ในสิ่งที่ถูกที่ควรนะคะปรากฏว่าไม่ได้เป็นไปตามนั้นเลยค่ะ ทั้งการพิจารณาทั้งสองเดือนที่ผ่านมาปรับลดงบประมาณไปได้เพียง แปดพันเก้าร้อยยี่สิบเอ็ด ล้านบาทแล้วก็ถูกนำไปเกลี่ยให้กับงบประมาณที่มันควรจะต้องเป็นงบที่ต้องขอมาตั้งแต่เริ่มแล้วไม่ว่าจะเป็นการ ใช้หนี้ให้กับรถไฟฟ้าสายสีส้มนะคะไม่ว่าจะเป็นการจัดงานประชุม conference ของ World Bank ไอ เอ็ม เอฟ นะคะไม่ว่าจะเป็นงบที่จะต้องใช้คืนหนี้ประกันสังคมต่างๆเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่เราควรจะต้องเตรียมไว้ล่วงหน้าแล้วนะคะจะดูเห็นว่ายอดปรับลดของปี สองพันสิบเก้า เนี่ยไม่ได้รู้สึกรู้สาเลยว่าเรามีวิกฤตรออยู่แตกต่างจากในปีอื่นๆนะคะที่เราเผชิญวิกฤตโควิดเราเคยตัดได้มากถึง สามหมื่น ล้านบาทค่ะ ท่านประธานที่เคารพคะจึงเป็นเหตุผลค่ะว่าดิฉันไม่ได้อยากที่จะปรับลดงบประมาณในช่วงเวลาที่เรากำลังเกิดวิกฤตเศรษฐกิจแต่ว่าเราจำเป็นที่จะต้องเก็บกระสุนถ้าการจัดงบประมาณในครั้งนี้ยังไม่ได้ตอบโจทย์ที่จะช่วยให้ประเทศรอดพ้นจากสงครามการค้าได้เราก็จำเป็นที่จะต้องปรับลดงบประมาณในครั้งนี้เพื่อเก็บพื้นที่ทางการคลังเอาไว้ใช้เมื่อเกิดวิกฤตจริงค่ะขอบคุณค่ะท่านประธาน
วันนี้ขอประกาศต่อหน้าทุกท่านในที่นี้ว่า เวลาของพวกเราได้มาถึงแล้ว
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ